สินค้าดีแต่ทำไมขายไม่ได้คลิปนี้เถ้าแก่ใหม่มีคำตอบมาให้ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี และนักลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับตัวสินค้านะครับที่ท่านผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าชุมชนวิสาหกิจชุมชนนะสินค้าเกี่ยวกับทางด้านภาคการเกษตรหัตถกรรมนะครับหรือสินค้าเกี่ยวกับทางด้านพวกสมุนไพรอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับที่ท่านผลิตออกมาแล้วนะครับแต่ทำไมทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันถึงขายไม่ได้นะครับ คำตอบอันนึงนะครับหลังจากที่ผมเองเนี่ยหนึ่งผมทำธุรกิจของผมเองด้วยเนาะนะครับทั้งในภาคของการที่เป็นสินค้าในภาคของธุรกิจทางด้านความงามนะเรื่องของอาหารเสริมรวมถึงผลิตภัณฑ์ทางด้านของชุมชนอะไรต่างๆนะครับ และมีโอกาสนะได้เป็นที่ปรึกษาให้กับทางผู้ประกอบการนะครับทั้งในหมวดของภาครัฐภาคเอกชนนะรวมถึงไปบรรยายนะครับให้กับหน่วยงานรัฐเอกชนอะไรต่างๆก็เรียกว่าก็เกือบทั่วประเทศเนาะก็ตลอด เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมานะครับปัญหาอันหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าสินค้าของพวกเราเนี่ยดีนะครับไม่ว่าเป็นงานหัตถกรรมงานฝีมืองานพวกงานสมุนไพรอาหารเสริมอะไรต่างๆเนี่ยสินค้าดีนะครับแต่สุดท้ายมันขายไม่ออกขายไม่ได้นะครับเหตุผลสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าพวกเราไม่เข้าใจในโหมดของสิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ครับนั่นก็คือเรื่องราวของวงจรชีวิตของตัวสินค้านะครับเราไม่รู้ว่าพอเรามีสินค้าแล้วเนี่ยเอ๊ะเราต้องทำยังไงต่อไปเพื่อจะทำให้สินค้าเหล่านั้นเนี่ยไปถึงหูถึงตากลุ่มเป้าหมายของเราเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับสำหรับท่านที่ออกสินค้าใหม่ๆนะครับผมอยากให้ท่านทำความเข้าใจสิ่งต่อไปนี้ก่อนนะครับเขาเรียกกันว่า Product Life Cycle นะครับหรือวงจรชีวิตของตัวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราหรือบริการของเราที่ออกมาแล้วเนี่ย หลังจากที่เราได้สินค้าที่เป็นแพ็กเกจเป็นกล่องเป็นกระปุกเป็นขวดหรืออะไรก็แล้วแต่ได้ออกมาแล้วเราต้องทำอะไรต่อไปนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ครับเราไม่ได้ทำสิ่งต่อไปนี้พอไม่ได้ทำสิ่งที่เกิดขึ้นคือสินค้าเราเนี่ยก็ไม่สามารถไปทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นนะครับไม่ทำไม่ทำให้มีโอกาสในการที่ลูกค้าเนี่ยเขาได้ลองสินค้าได้นะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่า Product Life Cycle เนี่ยหรือวงจรชีวิตของตัวสินค้าเนี่ยมันมีทั้งหมด หลักๆประมาณห้าเฟส สี่ถึงห้า เฟสนะครับเฟสแรกก็คือเฟสในเรื่องของการที่พัฒนาตัว Product นะครับหรือตัวผลิตภัณฑ์ของเราแน่นอนครับส่วนนี้ครับเป็นช่วงของการทำ อาร์ แอนด์ ดี ฮะในเรื่องของการที่จะลองปรุงลองเย็บลองถักลองขึ้นรูปลองขึ้นแบบอะไรต่างๆส่วนนี้ครับ ถามว่าคนรู้จักหรือยังยังไม่รู้จักนะครับสิ่งที่เราต้องเสียไปในเวลานี้ก็คือเรื่องของการลงทุนงบประมาณในเรื่องของการพัฒนาสูตรนะครับบางคนก็อาจจะมีมากมีน้อยแล้วแต่นะแล้วแต่ผลิตภัณฑ์นะครับอาจจะต้องมีสูตรโน่นนี่นั่นวัตถุดิบอะไรต่างๆที่ต้องสูญเสียไปนะครับอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาเพื่อพัฒนาให้ได้ตัว Product หรือผลิตภัณฑ์ของเรามานะครับอาจจะใช้เวลาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหรือบางธุรกิจนะก็ทำเป็นปีนะครับกรณีที่ไปลักษณะของเข้าพวกงานวิจัยอะไรต่างๆเพื่อให้ได้ลักษณะของพวกสิทธิบัตรต่างๆมานะครับเอาล่ะ ในส่วนนี้เราก็ต้องมีการลงทุนนะครับ ย้ำนะครับว่าถ้าท่านอยากได้สินค้าดี ท่านก็ต้องลงทุนในเรื่องของการพัฒนาตัวสินค้าและผลิตภัณฑ์ให้ได้ดีด้วยนะครับ ส่วนนี้ครับยังมีออเดอร์ไหมไม่มีออเดอร์นะครับ ประเด็นต่อมาครับ เมื่อเราได้สินค้าแล้วนะครับ มีสินค้าที่มีนวัตกรรมนะครับ มีความแตกต่างจากคู่แข่งอะไรต่างๆ ทั้งหมดแล้ว เอาเป็นว่าสินค้าเราเนี่ยดีแล้วได้มาตรฐานอะไรต่างๆแล้วนะครับ ประเด็นต่อมาครับ เมื่อเราได้สินค้าแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำผมใช้คำว่าต้องทำนะนะครับ ถ้าท่านไม่ทำเนี่ยสินค้าของท่านเนี่ยไม่สามารถไปถึงหูถึงตานะครับของกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับ เฟสต่อมาเขาเรียกว่าเนี่ยที่ผมมาไฮไลท์ไว้แดงๆเนี่ยเป็นกรอบแดงๆเขาเรียกว่า introduction นะครับหรือการนำเสนอตัวสินค้าของเราให้กลุ่มเป้าหมายของเรารู้จักนะครับ คนจะซื้อสินค้าเราเนี่ยมันต้องเห็นและมีโอกาสได้รู้จัก มีโอกาสได้สัมผัส มีโอกาสได้ดูดมชมชิมนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ทำเลยนะครับ ไม่ทำเลยถามว่าจะขายได้ไหมไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วในส่วนนี้เราต้องทำอะไรนะครับทำให้เขามีโอกาสได้ดูดมชมชิม เอาจากดูก่อนเลยนะครับ แน่นอนครับในยุคปัจจุบันเนาะเราอยู่ในโลกของออนไลน์นะครับ ท่านจำเป็นนะฮะในการที่จะนำตัวสินค้าหรือบริการของท่านครับ มา นำเสนอบนโลกออนไลน์นะครับบนโลกออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับว่าอยู่ในช่องทางไหนนะครับ เช่น ท่านอาจจะต้องมีการลงโฆษณานะครับทำคอนเทนต์ดีๆในฝั่งของโซเชียล เช่น Facebook นะฮะ TikTok นะฮะตัว Youtube ตัว ไอ จี นะฮะตัว Twitter นะครับแล้วแต่เลยนะครับ ส่วนนี้ท่านจำเป็นต้องทำในการที่จะทำให้คนเนี่ยเห็นนะครับเห็นสินค้าของท่าน และที่สำคัญท่านต้องมีการลงโฆษณาด้วยนะครับ ลงโฆษณาสินค้านะเพราะฉะนั้นครับส่วนนี้สิ่งที่จำเป็นที่สุดคืองบประมาณในเรื่องของการทำการตลาดนะแบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนหนึ่งก็คือลักษณะของการทำสื่อสารนะสื่อสารแบรนด์ สื่อสารสินค้าให้คนรู้จักให้มีโอกาสได้เห็น คือท่านท่านลองนึกภาพสินค้าใหม่ๆนะถ้าท่าน ขับรถก็จะต้องเห็นบิลบอร์ดเนาะถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเห็นบิลบอร์ดขึ้นป้ายมาแล้วนะครับว่าเออเนี่ยตอนนี้มีสินค้าตัวเนี้ยเพื่อให้คนเห็นนะเห็นก่อนนะครับเห็นก็จะได้มีโอกาสนะครับในการที่ไปต่อกับเรา เพราะฉะนั้นครับในหมวดของที่เป็นผู้การ เอส เอ็ม อี อย่างพวกเราสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำนะครับทำให้เขาเห็นสินค้าให้ได้มากที่สุดนะครับท่านต้องเตรียมงบประมาณในเรื่องของการทำคอนเทนต์นะฮะทำในเรื่องของการลงโฆษณานะครับในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับรวมถึงนะถ้าท่านมีโอกาสนะไปออกงานอีเวนต์นะครับออกงานแสดงสินค้านะครับท่านจะไปเองหรือไปกับหน่วยงานภาครัฐก็แล้วแต่ท่านต้องไปนะฮะเออนะครับหรือบางท่านอาจจะใช้วิธีการในการที่ไปออกตลาดนะไปออกตลาดไปตามออฟฟิศไปตามลักษณะของที่เป็นตัวตลาดนัดอะไรต่างๆไปให้เขาเห็นนะครับเพื่อ เขาจะได้มีโอกาสได้ดู ดมชมชิมนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะครับคนก็ได้มีโอกาสได้รู้จักนะครับเป็น process นะเป็น process เป็นขั้นตอนในเรื่องของการทำ brand building หรือการค่อยๆพัฒนาแบรนด์ขึ้นมาให้คนรู้จักไอ้คำว่าแบรนด์เนี่ยไม่ใช่เรามีสินค้ามีโลโก้มีชื่อแล้วมันจะเป็นแบรนด์นะครับนั่นเป็นแค่ตัวสินค้านะครับกับกล่องของมันแต่การที่เป็นแบรนด์เนี่ย branding ก็คือการที่ต้องพัฒนาและสร้างแบรนด์ไปเรื่อยๆแบรนด์เนี่ยคนจะต้องรู้จักนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสื่อสารต่างๆไปนะครับ รวมถึงครับในเรื่องของโครงสร้างราคานะราคาที่ท่านจะขายนะครับให้กับกลุ่มเป้าหมายของท่านนะครับสินค้าของท่านจำเป็นต้องมีการวางแผนนะครับเรื่องของการตลาดนะครับเรื่องของการสื่อสารนะครับ communication และนะครับทำในเรื่องของการโปรโมชั่นนะครับให้เขาแจกให้เขาชิมไหมแจกให้เขาดมไหมแจกให้เขาดูไหมแจกให้เขาไปใช้ไหมนะครับลดแลกแจกแถมอะไรยังไงในช่วงแรกครับท่านอาจจะไม่มีกำไรเลยนะครับเพราะท่านจำเป็นที่ต้องให้กลุ่มเป้าหมายของท่านได้มีโอกาสลองนะครับถ้าสินค้าท่านดีจริง ตัว Product ท่านดีจริงนะครับเขาก็มีโอกาสในการที่กลับมาซื้อนั่นแหละในส่วนของออเดอร์นะครับส่วนหนึ่งยอดขายมันถึงจะกลับมานะครับนอกจากนั้นครับท่านจำเป็นต้องมีการวางแผนเรื่องของการทำตัวราคาต่างๆนะครับราคาสำหรับขายปลีกขายเท่าไหร่นะครับราคาสำหรับขายส่งเท่าไหร่นะครับรูปแบบโครงสร้างนะครับของการจัดการระบบตัวแทนทำยังไงนะครับส่วนนี้ท่านจำเป็นที่จะต้องทำนะครับตรงนี้อาจจะกินระยะเวลาก็แล้วแต่นะครับถ้าท่าน boost up ธุรกิจของท่านได้ไวนะครับอาจจะใช้เวลาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเฮ้ยเริ่มเห็นหน้าเห็นหลังแล้วเริ่มมียอดขายมาแล้วเริ่มมีคนรู้จักแล้วนะครับหรือท่านมีงบประมาณเยอะหน่อยนะครับท่านอัดโฆษณาเข้าไปอัดโฆษณาเข้าไป หนึ่งสอง สัปดาห์เริ่มเริ่มมีคนเห็นแล้วเริ่มมีคนสนใจเริ่มมีคนทักแล้วเริ่มมีคนซื้อแล้วเมื่อเกิดการซื้อก็อาจจะเกิดการซื้อซ้ำและเกิดการบอกต่อนะครับแต่ที่ท่านขายไม่ได้เพราะท่านไม่ทำตรงนี้ผม confirm นะครับจากประสบการณ์ที่มีโอกาสไป consult มีประสบการณ์ไปบรรยายอะไรต่างๆหลายหลายคนครับทำสินค้าออกมาได้แล้วก็หยุดอยู่ที่ตรงนี้ครับ ไม่ทำการตลาดเลยนะครับท่านไม่เตรียมงบประมาณเรื่องของการลงโฆษณาไม่มีวิธีการทำคอนเทนต์เลยนะครับ ทุกช่องทางนะท่านมัวแต่รอไว้เมื่อไหร่ลูกค้าจะจะมาซื้อนะครับหรือบางคนก็อาจจะแค่ทำแต่มันไม่ไม่ถึงจุดที่ที่สมควร ในการที่จะเป็นยอดขายขึ้นมาได้นะครับถามว่าท่านไงท่านอาจแค่โพสต์ในส่วนที่หน้า Facebook ส่วนตัวของท่านมันไม่พอนะครับมันไม่พอที่จะทำให้ตัวสินค้าของท่านเนี่ยเป็นที่รู้จักเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องทำทำคอนเทนต์ลงโฆษณาและก็กระจายตัวสินค้าของท่านออกไปในช่องทางต่างๆนะครับบนโลกโซเชียลรวมถึงอะ ไปเปิดนะไปเปิดนะครับไปเปิดลักษณะของที่เป็นตัว Marketplace เปิดร้านนะครับในฝั่งไม่ว่าจะเป็นพวก Shopee หรือ Lazada อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับท่านจำเป็นต้องทำในการที่จะนำเสนอตัวสินค้าและบริการของท่านเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายของท่านเนี่ยเห็นนะครับเห็นมากพอนะครับถ้าเขาเห็นมากพอเขาก็มีโอกาสที่จะใช้สินค้าและบริการของท่านนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับเคล็ดไม่ลับเลยนะครับไม่ต้องบอกเคล็ดลับเป็นสิ่งที่ท่านต้องทำเป็นสิ่งที่ธุรกิจต้องทำเพื่อที่จะทำให้ขายสินค้าได้นะครับถ้าท่านผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ introduction นะครับหรือนำเสนอตัวสินค้าของท่านให้คนรู้จัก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 มีโอกาสได้ลองใช้ลองใช้ลองใช้นะครับ ถ้าผ่านขั้นตอนนี้ไปได้นะครับ ยอดขายมันเริ่มกลับมา เริ่มยอดขายเริ่มมาเริ่มมาแล้วนะครับ เมื่อคนเห็นมากขึ้นใช้มากขึ้นแน่นอนครับ มันก็จะเข้าเฟสของการที่ธุรกิจของท่านเติบโตเออยอดขายเนี่ยเห็นไหมยอดเซลล์เนี่ยมันจะโตขึ้นนะครับ ยอดเซลล์โตขึ้นกำไรก็จะมีนะครับ ส่วนนี้กำไรอาจจะยังไม่มีนะนะครับอาจจะมีหรือมีน้อยแค่นั้นเองนะครับ แต่ตรงเนี้ยนะครับยอดขายนะครับปริมาณการขายก็จะเยอะขึ้นนะครับ ปริมาณในส่วนของที่เป็นตัวตัวกำไรก็จะเยอะขึ้นนะครับ แน่นอนครับ เมื่อท่านทำไปสักระยะหนึ่งนะโตขึ้นนะครับ ในตลาดนะก็เริ่มจะมีคู่แข่งเข้ามาเออไอ้ธุรกิจนี้มันน่าสนใจนะครับธุรกิจนี้มันน่าสนใจก็เริ่มจะมีคู่แข่งเข้ามานะครับหนึ่ง สองอะไรก็มาก็แตกเข้ามานะครับ ส่วนนี้ท่านก็ยังจำเป็นที่ต้องทำในเรื่องของการโฆษณานะนะครับ แต่มันอาจจะเบาลงมาหน่อยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับในส่วนของตัวช่วงแรกนะครับ แต่ไงก็แล้วแต่ผมก็แนะนำว่าให้ท่านกำหนดงบประมาณนะครับเรื่องของการทำการตลาดเอาไว้นะครับ ส่วนนี้นะครับยอดขายจะเพิ่มขึ้นกำไรจะมากขึ้นนะครับ เมื่อถึงเวลาหนึ่งครับอาจจะใช้เวลา หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี หรือน้อยกว่านั้นนะครับ บางธุรกิจก็life cycle มันแค่ประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับ ก็รีบโกยรีบทำซะนะครับ ก็จะสู่เฟสของที่เป็นหนักของที่เป็นตัว จุดอิ่มตัวนะครับ ยอดขายก็จะคงที่แล้ว แต่มันก็peak สุดนะนะครับกำไรเนี่ยก็เริ่มจะลดลงนะครับ เริ่มจะลดลงนะครับ เพราะว่ามันมีคู่แข่งเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ Market Share นะครับ ในส่วนของส่วนแบ่งการตลาดก็จะเริ่มคงที่นะครับ ส่วนนี้นะสิ่งที่ผมแนะนำให้ท่านทำก็คือว่าท่านต้องพยายามหาสินค้าใหม่ๆ หรือนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเข้ามาสอดแทรกนะครับ กับกลุ่มที่เป็นฐานลูกค้าเดิมนะครับ ท่านจะได้มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ มีสินค้าใหม่ๆ เข้าไปหาลูกค้ากลุ่มเดิม ไม่เช่นนั้นแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเข้าสู่เฟสของที่เขาเรียกว่าการ decline หรือตัวธุรกิจหรือตัวสินค้าของเราเนี่ยเกิดการ เขาเรียกว่าช่วงตะวันตกดินนะครับ มันไม่ไปไหนมาไหนแล้วเพราะคู่แข่งก็เข้ามาในตลาดเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ ยอดขายเราก็จะลดลงถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ ยอดขายมันจะต่ำเตี้ยเรี่ยดินไปในที่สุดนะครับ ก็แนะนำว่าให้หาสินค้าใหม่เข้ามา แล้วก็ทำตาม life cycle เดิมนะครับ ก็คือทำเรื่องของตัวพัฒนาตัวระบบนะครับ พัฒนาตัวสินค้า แล้วก็ทำตัว introduction นะครับ เพียงท่านทำแค่นี้นะครับ เพียงท่านทำแค่นี้นะ โอกาสที่สินค้าของท่านเนี่ย สินค้าท่านดีอยู่แล้ว มันจะขายได้ขายดี ถ้าท่านทำอย่างนี้ แต่ถ้าท่านไม่ทำเลย ผมก็confirm ร้อยทั้งร้อยครับว่ายังไงก็แล้วแต่ขายไม่ได้ขายยากแน่นอนนะครับเพราะลองเอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจของท่านดูนะครับ กับตัว Product Life Cycle นะครับ นั่นแหละครับ คือเคล็ดลับนะที่ท่านผู้ประกอบการเองเนี่ยคงต้องเอาส่วนนี้นะไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจของท่านนะครับ มีสินค้าแล้วต้องเตรียมงบประมาณในเรื่องของการทำการตลาด เพื่อนำเสนอตัวสินค้าของเราให้กลุ่มเป้าหมายรู้จักนะครับ ถ้าเขาไม่รู้จักมันขายไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับ กด subscribe และกดกระดิ่ง ช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ครับ รวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วย ท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ โอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งภาครัฐทางภาครัฐและภาคเอกชนครับ และในยุคปัจจุบันเนาะนะครับทั้งในเรื่องของการตลาด ทั้งในเรื่องของตัวรูปแบบของเงินทางด้านดิจิตอลนะครับ สิ่งเหล่านี้ท่านจำเป็นต้องศึกษา แล้วก็เข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ